สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำสินค้าแฮนด์เมดกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่าจะมาแนะนำสินค้าน่ารักน่ารักนะคะ มีชิ้นเดียวเท่านั้นเองค่ะ นั่นก็คือตะแดง กระเป๋าสตางค์หมีแพนด้าค่ะ ลายน่ารักมากเลยทางด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังนั่นเองค่ะ เป็นลายหมีแพนด้าพ่อแม่ลูกนะคะ อยู่นั่งอยู่ตรงข้างๆกับต้นไผ่นะคะ ซึ่งเป็นลายที่เห็นแล้วเออน่ารักมากๆเลยค่ะ น่าจะมีซื้อไว้สักใบหนึ่งนะคะ ถ้าเรามาดูลักษณะของผ้าเขาแล้วนะคะ ก็จะเป็นผ้าพิมพ์ลายหมีแพนด้าตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีซิปเปิดปิดด้านบนนะคะ ให้ง่ายนะคะต่อการที่จะเก็บรักษา ของต่างๆที่จะใส่ไว้ในข้างในนะคะ ก็อันนี้ก็จะเหมาะมากเลยค่ะ ถ้าเรามีธนบัตรหรือเศษเหรียญเศษสตางค์นะคะ ก็ธนบัตรเนี่ยพับแล้วก็ใส่ในกระเป๋าใบนี้ได้ แล้วก็ใส่เศษเหรียญเศษสตางค์ได้ด้วย หรือว่าจะใส่ของอื่นๆเนี่ยก็ได้เลยนะคะ เพราะว่าขนาดของเขาเนี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณเก้าคูณเก้าเซนติเมตรค่ะ แล้วก็มีที่ห้อยกุญแจ สำหรับง่ายต่อการพกพาได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะสามารถที่จะหาซื้อนะคะ กระเป๋าลายหมีแพนด้านะคะ ใบนี้ได้นะคะที่ร้าน Happy Plus Gift นะคะ ซึ่งส่งรายละเอียดแล้วก็ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ สามารถที่จะซื้อเป็นของฝากของแจกของที่ระลึกหรือเอาไว้ใช้เองก็ได้นะคะ ก็อย่าลืมไปรับชมลิงก์กันได้นะคะ วันนี้นะคะก็อยากจะฝากนะคะ สินค้ากระเป๋าแฮนด์เมดลายหมีแพนด้าไว้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนท่านใดเนี่ยชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจในการแนะนำสินค้าดีๆต่อไปเลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ